ขึ้นได้ลงบ่ได้ มันขึ้น ขึ้นแล้วมันก็นั่งแล้วมันก็ลง พอลงบ่ได้มันก็ไห้ เอามันลง แล้วมันก็ขึ้นใหม่ แล้วมันก็ไห้ใหม่อีกรอบหนึ่ง เด็กน้อยเป็นตาตีคือหยังนี่ นั่นน่ะ เดี๋ยวมันก็ขึ้นใหม่ เดี๋ยวมันก็ขึ้นใหม่ แล้วจักหน่อยมันก็สิลงใหม่